เราเอารถเมล์ไปบังมันได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ เคยลองแล้วไม่ work มันจะมีรถบอดอีกอันหนึ่งที่มันเป็นติดปืน เรียกเป็นคนอ่ะ อันนั้นน่ะใช้ได้ดี
เนี่ย ลงไปเอาคันนี้
ไอพี่อ๋อ
เอาลงรถไม่ได้
ผมเจอแล้วเว้ยก็ไอ้รถติดปืนกลนั่นแหละมันระเบิดไปก่อนไม่รู้มันติดไฟพอผมขึ้นเลย
เลี้ยวไม่ค่อยไปอ่ะคันเนี้ย
เราต้องผ่อนก่อนด้วยความที่มันเป็นขับสี่เราต้องเบรกเราค่อยเลี้ยว เราจะไปเร่งในโค้งไม่ได้หน้ามันดื้อ เราขับสองขับสี่ขับไม่เหมือนกัน ไม่ขับไปพอได้ในก็เบรกแล้วก็ค่อยเข้า
โอ้คันนั้นของจริงอ่ะ
เนี่ย ใช้
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ขับรถ เหี้ยแหลกเหี้ยอย่างนั้น
นะแรงขึ้นไหม ล้อว่ะล้อ
เดี๋ยว เฮ้ยพี่รถดูเหมือนจะไม่เหมือนจะดูรถขับดูแบบไม่ค่อยแรงนั่นแต่มันอ้าว อ๋อนี่คือพี่โมรถอย่างดีแล้วใช่ไหมพี่
<laughs> ไม่รู้
เดี๋ยว
เห็น
เดี๋ยวมันแรงของมันเนาะ
เห็นเขาทำกัน
มันแรงของมันเองอยู่แล้ว
ดีๆแล้วก็
มันไม่ได้ทำได้ทุกคันบอกว่าฟิล์ม
Control นะกด control กด control นะ
ยิงยิงยิง
จริงแล้วพี่โอเค
เอายิงมาแล้วเหรอ
หายแล้ว
ไอ้นี่ใคร เกมใช้เป็นปืนนี้แล้วกันไอ้ยี่นี่
มันจะถามพี่รู้จักเวสป้าเปล่า เดี๋ยวส่งให้อ่านเดี๋ยว
พี่
เด็กเด็ก15น่าจะไม่ทัน มุกประมาณ10 ปีแล้วเรายัง5 ขวบอยู่เลย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่ไหว เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อพอเหรอ อ๋อ
ไปใครจะวัดไกลสองไหม
โอเค
วิ่งยาวบอกเลยวิ่งยาว
คนหนึ่งยิงคนหนึ่งขับอ่ะ
ผมได้ยินเสียงเกมผมฟังไม่มาเอามา
เดี๋ยวไปขับ S2 คันนู้นเอง
ใช่ใช่
อ๋อมันบังคับให้เราขับมุมมองคนที่หนึ่งอะพี่
Hit that freeway going north.
นี่
สงสัยจะใช่
Next stop, Fort Zancudo.
ซิจะฟิล์มตั้งไว้แง่
The convoy with the counterfeit printing place is leaving any minute.
เลย
Let me get K up in here.
What up, though?
อ่ะ
Showtime, babe.
Oh, your timing couldn't be better.
คนที่หนึ่งยาวๆเลยอ่ะ
Just got my ass in the
มันไม่ให้เราเปลี่ยน
อ่า
hot tub.
ป่ะพี่
Without me?
เยี่ยมสุดยอด ปาขับไป
You don't need no invite, baby.
อย่างเงี้ยแหละ
You got an all-year pass.
เล่นได้อยู่ ไม่เวียน หัว
I got your glass right here, baby.
ถ้าไม่อ้วกนะ
Soon as we done with these bank plates,
ผมไม่ ถนัดเลย
ไม่ เป็นไรเล่นเล่นไปเลย
why don't you just pull up, baby?
เอาเรื่องอยู่
Maybe.
All right, girl, I got the hint. We talk business first. Now hit me with that plan again.
เป็นการบังคับที่ ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง
This Korean boy we working for is hype.
เฮ้ย เ ดี๋ยวคนนะลูก
กุชิ แกงกุ
Been texting
เฮ้ย
ชิแกงกุชิแกงกุชิแกง
my ass all day.
I don't understand shit.
Alright, we got a tracker on the truck with your goofy ass splash around in that
เกมเมื่อปี 2013 มั้ง
เออเกมมันหลายปีแล้ว
tub.
Ain't nothing goofy over here in this tub.
ปีนี้เขา จะปีที่ 8แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด
Listen, that gearbox is a motherfucking orchestra.
ปีที่8หรือปีที่7นะ
Okay,
แต่มันคือ
พวกพี่เล่น
once you pull up on
ยังล้ำ
เลเดกันไหม
them, get your head straight.
มันล้ำยุคมาก เลย
If they think the truck about to blow,
แบบ โหแม่งเกม
they gonna have to pull over.
สร้างมาคือแบบ
So light that shit up.
นะ
Just stay cool.
อืม
สวยเกิน
เอาไงเอาไง
Just fuck that shit up a little bit.
ทำอะไรเนี่ย
If that truck explode for real, we ain't getting shit.
ยิงมัน เด็ก
จริงเหรอ
เนี่ย
This is a weird ass
อุ้ยเหี้ย
เออข้างหน้าเนี่ย
situation, all right?
พวกพี่ก็ถึงแล้วผมกับพี่อีกคนนึง
Not as weird as some of these 4 a.m. conversations I had in these motherfucking nightclubs.
ยังอยู่ด้านหลังอยู่เลย
Now let's make my dude happy and get him those printing plates.
สวย
พวกพี่เล่น Red Dead กันปะ Red Dead Online
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น ไม่ใช่แนวขี่ม้าไม่ใช่แนว
ไม่เบื่อจริงจริงไอ้เหี้ยตังค์แม่งกว่าจะหาได้แต่ละบาท ของทีละเซนสองเซนผมอย่างชอบเลย
<laughs> จะอ้วก
ระเบิดแดก ครับโดนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เขาไปถึงขบวนคอนวอยหมดแล้วนะ
โอ้โหโดนเกือบโดนเรา
ไปพี่
อุ้ยเหี้ยชน
ระเบิดไปแดก มาอีกลูกนึง
ผมกับพี่คนยังไปไม่ถึงเลยฮะ
อีกลูกนึง โอเค
อุ้ย
โอ้โหรถได้น้อยมาก
พอมันจะแหลกมันก็จะแหลกแบบติดต่อกันเนี่ยมันจะหายแหลกก็ลื่นยาวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้รถพลิก
ไม่ได้ติดเกาะร้อยมาดิ
ผมจะไปช่วยพวกพี่ๆยังไงดีเนี่ยไม่มีรถ
เยี่ยม
เย้เหมือนหนังไอ้นี่แหละ <laughs> ลอดใต้ล่างอะ สปาร์ต
เออ ดีไม่ได้ใส่สปอยเลอร์มาใส่ก็ติดเลย
ที่กด R ก็ใช้ก็ทำมุมมองข้างนอกได้นี่หว่าเออเยี่ยม
ไปฝากข้างหน้าได้ไหม
ไม่ได้มันชนกิ้งเลย โอ้ยให้มันหลุดออกไปให้มันหลุดออกไป มันไม่ยอมเลย เออนั่นแหละนั่นแหละ เออเอ้ยไม่ติดให้มันติดเสา
ผมพยายามขับไปหาพวกพี่อยู่ ไอ้เหี้ยอยู่ดีแล้วผมก็ระเบิดสงสัย ไอ้นี่กระแทก แรงเกินไป
เราติดเกาะร้อยปะล่ะ
จริงๆก็ขับควรขับมาหลายๆคัน
นี่ผมจะถึงรถพี่แล้วพี่นิดเดียวเอง
โอ้ทำไมมันตายยากตายเย็นจังวะ
เราเอารถเมล์ไปบังมันได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ เคยลองแล้วไม่ work มันจะมีรถบอดอีกอันหนึ่งที่มันเป็นติดปืน เรียกปืนกลอ่ะ อันนั้นน่ะใช้ได้ดี
เนี่ย ผมไปเอาคันนี้
ไอพี่อ๋อ
เอาลงรถไม่ได้
ผมเจอแล้วเว้ยก็ไอ้รถติดปืนกลนั่นแหละมันระเบิดได้ก่อนไม่รู้มันติดไฟพอผมขึ้นเลย
อ๋อโอเคงั้นก็สวยไป ที่เหลือก็ยิงไปจนกว่ากระสุนจะหมดอ่ะ
ผมมี sticky bomb เหลืออยู่ลูกนึงนะ
สองแม็กสุดท้าย เอาเลยเอาเลยจัดการเลย
อุ้ยสัตว์เอาไปแดก อืม
เออใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียว
เฮ้ยพอเล่นอย่างนี้คนดูเต็มเลย
จริงเหรอ
คอนเทนต์ดีๆนะพี่คนชอบ
อ่ะ
เฮ้ยพี่ต้องมายิงตรงหัวรถนี่พี่เลือดแม่งยำหมดแล้ว
อ๋อรู้แล้วตอนไลฟ์ก็ต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆพี่เล่นภารกิจไปเรื่อยๆอะ
อืมรถละ แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
Soon as they're pulling over,
เนาะ
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
y'all better be on their ass. Get in there,
ได้ อ่า
get them plates.
ไม่มีปืนไม่มีปืนลูกซองเอาปืนพก มาเข้ามาเข้ามา
เข้าสองคนพอข้างนอกไปข้างนอกนั่นพี่
อ่ะ
แต่ทหารมันจะมา
ได้ได้ขอ อีกคนนึงขออีกคนนึง
อ้าวผมกด enter เหรอวะ
กด E
อ๋อกด E โอเคผมขอโทษครับ
Y'all inside?
โอเครู้แล้วนะ
ลืมไป
<laughs> Oh, that's my shit.
สุดเลยพี่เราเลยเดี๋ยวผม ยิงคนข้างนอกให้
Don't forget you got that virus. It's the only way you getting past security.
ได้ เอาละงาน CQB อะ
ออม้าน่ะ
ลบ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 
โอเคพี่
ถูกเปิดแล้ว
Yo, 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 is that it? That was pretty fast, y'all.
โอเคเคลียร์
ถ้ามันได้ทำอะไรเนี่ยพี่ไอ้ที่ว่าเป็นจุดเก็บของ
เก็บของเก็บของเก็บกล่อง
อ๋อโอเคครับ
เก็บคนเดียวใช่ปะ
Ain't nothing we need but them plates, y'all.
เก็บได้หมดเลย
Soon as we got them, we hit the road.
เพิ่งเก็บ นี่นะ
เฮ้ยเล่นมุมมองนี้ก็ดีเว้ย
Hey, yo, we need all them plates.
แต่เวลาที่แคบๆมันจะเหมาะไว้
Full set, or it's worth nothing.
พี่
อ่า โอเคปะ
Hey, Kay, check the TV. Any of them.
All right.
รถใคร เนี่ย
Oh, that's us, y'all. Shit. Y'all look bad as fuck.
ฮอมาฮอมารีบหนี
They got like news drones on y'all or something?
Uh-huh. We famous.
ขอขึ้นรถหน่อยนะ ครับ
You see what's coming.
Oh, y'all better move. That's like a whole ass army on the freeway.
เพื่อหันไปยิงมันไม่ ได้อะ
He ain't lying. Pick this shit up.
อะไรขับหนีไปเลย เราอาศัยความแรงเป็นตัวตั้ง
เฮ้ยอย่าโป้ย
That's business, baby.
รอดแล้ วเดี๋ยวไปส่งของแล้ว
ก็
You still in that tub?
ถึงเวลาที่ได้รอ
Yeah.